ก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็นำเครื่องรางนะครับ ของคนโบราณนะครับผม เป็นพระชัยอยุธยานะครับ เนื้อสำริดนะครับผม นี่ครับ สภาพเก่านะครับผม ฐานบาง โดนเจาะดินนะครับ นี่รูเจาะก็มีนะครับ องค์นี้ถึงยุคนะครับผม ได้จากครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่านเปิดสำนักสักยันต์นะครับผม ก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับ แต่ไม่ขอเอ่ยนามท่าน แต่สวยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริด ดูลักษณะพิมพ์คือคมชัดนะครับ แกะด้วยมือนะครับผม เพราะว่าเขาปั้นนะครับ ปั้นหุ่นหล่อขึ้นมานะครับ ปั้นหุ่นนะครับ เป็นการหล่อปั้นหุ่นนะครับ ของคนโบราณนะครับ นี่มีรอยตรงเกศตรงชฎานะครับผม รอยเส้น เป็นการแกะด้วยมือนะครับ แกะพิมพ์ด้วยมือ ปาก ตา จมูกนะครับ ดูมีเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะตัว นี่เป็นเครื่องรางของคนยุคเก่านะครับ ให้อิทธิคุณทางโชคลาภ เมตตามหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ป้องกันคุณไสยต่างๆนะครับ นี่คือความเชื่อสมัยก่อน ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่เราเซ่นไหว้บูชาได้นะครับผม นี่จะแขวนเอวก็ได้ แขวนคอก็ได้นะครับ ของพวกนี้ แต่เรามาดูนะครับ เนื้อหานะครับ ดูลักษณะนี่ ความคมชัดของพิมพ์นะครับ ลักษณะท่าทางองค์นี้สวยนะครับผม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ อายุประมาณ 300 ปีขึ้นนะครับ องค์นี้ไม่หักไปซ่อมนะครับ พระชัยจะเป็นเครื่องรางที่หาความสมบูรณ์ได้ยากนะครับ นี่ หนึ่งคอไม่ลานก็แตกหักผุพังไปนะครับ ด้วยอายุกาลนะครับ และการเก็บรักษา บางองค์ก็เก็บรักษาไม่ดีนะครับผม แต่องค์นี้ครับ เขาเก็บรักษาดีมากนะครับ คอไม่หักไม่ลานนะครับ ไม่โดนกระแทกนะครับ แต่อาจารย์ท่านก็ใช้พกไปนั่นไปนี่มาตลอดนะครับ ผมก็ได้ไปขอแบ่งแกมา แบ่งท่านมานะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ องค์นี้ ใครอยากได้เครื่องรางของโบราณเก่าๆแท้ๆนะครับ นี่ครับ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ครับ เปิดให้เช่าบูชานะครับผม ถ้าใครมีก็ผมก็รับเช่านะครับ ส่งมา ส่งภาพมาดูก่อนได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ